About history of my master นะครับหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรครับ and อาจารย์ชัยชนะ will translate to English language โอเค ครับ ถวายความเคารพนะครับแด่พระเถรานุเถระนะครับเพื่อนสหธรรมิก ทุกรูปนะครับแล้วก็ Dhamma friend นะ everyone ครับ ใน พิธีบำเพ็ญกุศลนะครับสวดพระอภิธรรมนะครับแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ ก็จะได้อ่าน ประวัติคร่าวๆนะครับนะเพื่อประกาศกิตติคุณของท่านนะครับ สมเด็จพระญาณวชิโรดมเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเป็นบุตรของขุนเพ็ญภาคชนารมกับมั่นบุญทีกุลครับหรืออุบาสิกามั่นครับ ท่านนะครับได้เกิดเมื่อวันศุกร์แรม 13 ค่ำเดือนอ้ายปีวอกตรงกับวันที่ 7 มกราคมครับที่สถานีรถไฟปากเปรียวจังหวัดสระบุรีครับแล้วก็ได้มาตั้งหลักปักฐานที่บ้านใหม่สำโรงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับมีพี่น้องด้วยกัน 7 คน สำหรับประวัตินะครับการสำเร็จ สมาธินะครับ วันหนึ่งนะครับขณะท่านอายุประมาณ 13 ปีนะครับมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งชวนไปวัดนะครับไปสวดมนต์ต่อมนต์นะครับท่านก็รอนะครับเขาให้แยกกันระหว่างผู้ชายผู้หญิงนะครับจนเกิดความเบื่อหน่ายนะเพราะรอตั้งแต่ 2 ทุ่มกลับเที่ยงคืนนะครับกลับบ้านคนเดียวไม่ได้กลัวผี นะครับก็ได้บริกรรมคำว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้วไม่ช้าก็เกิดความสงบขึ้นนะครับ ตัวหายไปเลยนะครับเกิดตัวเบาเห็นตัวเองมีสองร่างเดินลงจากศาลาไปยืนที่ลานวัดนะความรู้สึกว่ามีลมพัดวิวเข้าสู่ใจรู้สึกเย็นสบายเป็นสุขอย่างยิ่งครับถึงอุทานออกมาว่าคุณของพระพุทธศาสนามีถึงเพียงนี้เชียวหรือ ครับแล้วก็เดินกลับเข้าไปที่ร่างครับจึงเลิกเวลาต่อมนต์พอดีนะพระอาจารย์ก็เล่าให้พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญนะครับอาจารย์องค์แรกของท่านนะครับ ท่านก็บอกว่าโอ้โหสมาธิเธอนี่เป็นเร็วจริงๆครับต่อมาวันหนึ่งท่านทำงานหนักครับจึงล้มป่วยเป็นอัมพาตนะก็ได้อธิษฐานอยู่ในใจว่าถ้ามีใครมารักษาโรคอัมพาตให้หายเนี่ยจะอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับก็ไม่นานปรากฏว่ามีตาพระขาวคนหนึ่งนะครับมาขอว่าจะรักษาให้เอาไหมนะครับตาพระขาวก็ได้กระซิบนะพร้อม รู้วาระจิตนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในขณะนั้นนะว่า คำอธิษฐานนั้นจริงไหมท่านก็ตอบว่าจริงนะครับเราจะอธิษฐานบวชตลอดชีวิตนะครับ การบรรพชานะครับสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร บรรพชาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมครับพุทธศักราช 2478 ขณะอายุ 14 ปีนะครับณวัดสุทธจินดาวรวิหาร ครับตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาครับโดยมีพระธรรมทิติยานครับหลวงปู่สังทองนาควโรเป็นอุปชาครับหลังอุปชาได้เพียง 10 วันครับก็ออกเดินธุดงค์ครับกับพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ ต่อมาก็ได้อุปสมบทนะครับสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสินทโร อุปสมบทเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช 2484 ขณะอายุ 20 ปีครับอุปสมบทณวัดทรายงาม บ้านหนองบัวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระปัญญาพิสารเถรครับหนูจิตะปัญโยเจ้าวาดวัดปทุมวนารามวรวิหารกรุงเทพเป็นพระอุปชาหลวงปู่กงมาจิรปุญโญเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระมหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อได้เดินธุดงค์ติดตามพระอาจารย์กงมาไปในที่ต่างๆเป็นเวลา 8 ปีครับวันหนึ่งพระอาจารย์กงมานะครับได้เดิน ธุดงค์จากจังหวัดจันทบุรีไปสกลนครนะเพื่อพาหลวงพ่อวิริยังนี่ครับไปพบหลวงปู่มั่น ต่อมานะครับหลวงพ่อนะพระเดชพระคุณท่านนะครับหลวงพ่อวิริยังได้ รับเลือกให้เป็นอุปถากครับของหลวงปู่มั่นอยู่ถึง 4 ปีนะครับและก็นอกพรรษาอีก 5 ปีรวมเป็น 9 ปีนะครับเป็นอุปถากนะได้เดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่นเรียนธรรมะอันลึกซึ้งได้จดจำคำสอนของหลวงปู่มั่นนะครับและต่อมาท่านได้เผยแผ่คำสอนนี้ในหนังสือที่ชื่อว่ามุตโตไทยครับเมื่อวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคมสมเด็จพระญาณวชิโรดมได้เข้ารับการรักษาอาการอาพาธนะครับณโรงพยาบาลกรุงเทพนะคณะแพทย์ผู้ดูแลรักษาได้รักษาอย่างใกล้ชิดนะทั้งทำกายภาพบำบัดครับอาการเริ่มดีขึ้นสลับกับคงที่จนกระทั่งวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมมีอาการทรุดลงนะได้มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชราในวันอังคารที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 7:32 น.สิริอายุได้ 100 ปี 11 เดือน 15 วัน 80 พรรษาครับ
I will brief about the history of the our master Luang Por Viriyang Sirindharo, who is Meditation master of Thailand. He was born in Saraburi province and he moved to stay in Sikhiu, Nakhon Ratchasima, and he was the cause first samadhi, or we say that meditation inside, when he was going to temple with some friends, like a girl, but in the temple they separate about the girl and boy. He cannot follow them, go to study with the monks in hall. After that, he sitting away far from them. But he also afraid for the ghost. That one is, he want to back, but he cannot back to the home. After that, when he sitting there, he always recite that, "I will not come again to the temple." And he recite two, three, four, five times. After that, he got like a samadhi. Mean is, when he sitting there, nobody is disturb him. So that when he sit alone, his mind become calm down and peace. After that, that one, he was interested about the temple when he go first time at the age 13 years old. After that, he ordained Samanera when he was 14 years old, and he was the monk like a complete 20 years old. After that, he is a follower of the Acharya Ajahn Man. Mean is, in Thailand is a master of the meditation one is Ajahn Man, Ajahn Bhuridatta. That one is a most respected of the meditation monk in Thailand. And this Ajahn Man also was like a special, personal, special the UNESCO gift for him. This one in Thailand. And he followed the Ajahn Man like a 9 years old, 9 years. This one complete at the raining time and season time. After that, he place his meditation center in Thailand and in Canada, North America, include all like a 36 center complete. This one, when he was like a monk life, he always support for the study and meditation for him. And after that, he Was the offer by the king like Somdet. This one not the long time when he got his position, like 1 month or 2 months, he was the sick seriously, and he attend to the hospital, admit there, Bangkok Hospital. After that, he passing away on 22 December 2020 last. And today is the complete 100 days of his passing away. And we are the student or his follower, we want to respect whatever that he do in the past, and we will offering and sharing his out the merits and transfer the merits to him at he can attain whatever he wish in his life in the future at he pass away. And now we will start the chanting. We will invite our Theravada, and I will invite the Ajahn Soma chanting Abhidhamma and some from our Burmese monk little chanting. After that Tibetan, and thank you.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตา มากตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุสรัง ตังอุปานังโหติโสมานัสสหคตังญาณสัมปยุตตารุ รัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนัง โพ Phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye yepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime kusalā pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññahitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutti, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, Anurakkhaṇā bhabbo puthujjano gotrabhū parato abhayo parato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipanno paretito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenā, tena vata re vattabbe. Yo sacchikaṭṭho paramattho tato so puggalo labhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena te te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo.
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.